สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พระองค์นี้เป็น พระวัดระฆังร่วม ลงกู่วัดบางขุนพรหมนะครับ ซึ่งดูจากพิมพ์ทรงแล้วก็ เส้นโทมและเนื้อหาก็จัดจ้านนะครับ ดูเส้นซุ้มดูพิมพ์ทรงดู ฐาน ล่ำบึก เส้นซุ้มใหญ่ลึกนะครับ
เกมนี้มาก่อนดีกว่าไอเกมที่มันเอาไว้
ด้านหลังอาจจะมีรอยตาปั๊มนะครับ แต่องค์นี้เห็นค่อนข้างจะน้อยนะครับ ไม่ค่อยจะติดเยอะ แล้วก็มีคราบกู่นะครับ เนี่ยมีรอยตาปั๊มอยู่ตรงนี้ครับ เท่านี้ถ้าไม่มี ตาปั๊มของวัดบางขุนพรหมนี้ ตีเป็นวัดระฆังเลยนะครับ พอดีเขามีตาปั๊มแล้วก็มีคราบกู่นี่ครับมี รอยตาปั๊ม นี่ครับมีรอยปั๊มตาปั๊ม มีรอยหมึกอยู่นะครับตรงนี้ครับ ปูนเขางอกขึ้นมาแล้วก็ ผนึกเป็น แคลเซียมหรือแคลไซต์ หุ้มผิวไพ่ทีหนึ่งครับตาปั๊มลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งของปลอมทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ นี่ครับเห็นรอยตาปั๊มอยู่นะครับ นี่ครับ ตาปั๊มลงไปอยู่ด้านล่าง เนี่ยก็จะเป็นแคลเซียมนะครับ นี่ครับรอยตาปั๊มนะครับมีหมึก ตัวนี้ก็ใช่ครับรอยตาปั๊ม ซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้นะครับกายภาพแบบนี้ ที่ทำหมึกไปอยู่ด้านล่างนี่จะเกิดจาก กายภาพการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเท่านั้นนะครับ นี่ครับเป็นแคลเซียมขาวๆ ตรงนี้จะมีคราบกรุนะครับ นี่คือคราบกรุ จะมีปูนงอกขึ้นมานะครับ ผนึก กับคราบกรุแล้วก็ประสานเป็นเนื้อเดียวกันครับเป็นเนื้อเดียวกันนะ ไปล้างไปขูดไม่ได้นะครับขูดนี้ เนื้อผ้าหลุดออกเลยนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วแน่นก่อนแน่นนะครับแข็งปัก จะมีความขาวเป็นเงาๆนะครับเพราะว่าเขาเกิด เป็นแคลเซียมเป็นแคลเซียมครับ แคลเซียมเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือมีความเป็นมันเงา ถ้าเป็นสีขาวนะครับ ถ้าตรงนี้เปิดราคานะครับเปิดราคาไปที่ 50,000 นะครับ ราคาที่จับต้องได้นะครับ เป็นราคาที่ไม่แพง คนซื้อก็จะได้ซื้อ ง่ายๆนะครับเปิดแพงไปก็ คนจะซื้อก็ซื้อลำบากนะครับถ้าไม่ใช่คนรวยจริงๆนะครับ ถ้าเราขายถูกไปแล้วก็เหมือนด้อยค่าของ พระสมเด็จที่แท้ๆนะครับ เพราะว่าพระเราซื้อมาก็มีต้นทุนนะครับ ไม่ได้ซื้อมาถูกนะครับ เพราะว่าคนขายเขาก็รู้ราคาครับไม่มีใครขายถูกหรอกครับพระ สมเด็จที่ แท้ๆเนื้อถึงยุคจริงๆนะครับ ไม่มีใครถูกหรอกครับยิ่งสมัยนี้เขารู้ราคาหมดครับ search เข้าไปใน ถามใน Google ใน YouTube รู้บอกราคาเรียบร้อยครับ ไม่มีถูกครับ ถ้าถูกก็มีแต่พระ โรงงานนะครับทำเลียนแบบ ถ้าพระแท้ๆนี่ไม่มีทางถูกครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับทักมาได้ หรือถ้าใครอยู่ไม่ไกลก็ยินดีส่งให้ถึงมือนะครับ หรือใครอยากจะมารับเองก็ยินดีนะครับผมอยู่ ซอยกันตนาครับบางใหญ่ครับ นี่จะมีแคลเซียมครับขาวๆนะ แคลเซียมก็จะเป็นเงาๆนะครับขาวๆนี่ครับแคลเซียม นี่เป็นแคลเซียมแคลไซต์นะครับ ซึ่งพระ ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับหรือว่าพระใหม่ๆก็ ไม่สามารถทำเลียนแบบได้นะครับนี่เขาเกิดจาก กาลเวลานะครับ เกิดจากกายภาพการเปลี่ยนแปลง และกาลเวลา ถ้าอายุ150-60 ปีแล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เนื้อหาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ จะให้นิ่งๆเรียบๆนี้ มันไม่ใช่นะครับไม่น่าจะใช่ครับ พระองค์นี้ดูง่ายครับเนื้อหาดูง่าย มีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ค่อนข้างจะสูงครับดูง่ายนี่เป็นแคลเซียมนะครับ เป็นแคลไซต์นะครับ เป็นแคลไซต์ทั้งองค์นะครับ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับแคลไซต์แคลเซียมเนี่ย ทำได้แค่พิมพ์ทรงนะครับไม่สามารถจะมาทำ กายภาพแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะมาส่องดูก่อนก็ยินดีนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน ถ้าใครดูไม่เป็นก็ใช้หลักในการเปรียบเทียบได้นะครับ เปรียบเทียบกับพระที่มีวาระการสร้างอย่างแน่นอน เป็นบางขุนพรหมปี09ก็ได้นะครับหรือว่า วัดระฆัง100 ปีครับปี15ก็ได้ครับ เนื้อเขายังขาวใสอยู่เลยนะครับยังไม่มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับยังไม่มีแคลเซียมแคลไซต์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ถ้าต่างกันเป็น100 ปีครับ เนี่ยเปรียบเทียบได้ครับ ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับตาม แผงพระหรือตามร้านขายพระนะครับ เก็บได้เลยครับแท้ 1,000,000% ครับ นี่ครับเนื้อแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอหรอกครับ <laughs> เพราะว่า ส่วนมากก็จะอยู่ตาม นักสะสม ถ้าเขาซื้อขายกันเขาก็ซื้อต่อมือครับเขาจะไม่ ขายทิ้งขายขว้าง เพราะว่าเขาเช่ามาจากวัดก็ ถ้าขายจริงๆก็จะขายต่อมือ เปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนมือไปอีก ลังหนึ่งนะครับ เราถึงไม่ค่อยเจอนะครับ ตามร้านตลาดล่างครับ เนื้อพระแบบนี้ เจอก็เจอแต่พระโรงงานนะครับ ที่คุ้นๆตากันอยู่ หรือพยายามทำให้เหมือนนะครับ แต่ว่ายังไงก็ไม่เหมือนนะครับ เนื้อหาทำไม่ได้นะครับ เนื้อหา พยายามทำยังไงก็ดูออกครับ เราดูธรรมชาติความเก่าให้เป็นนะครับ เนี่ยครับ ใครจะไปทำแบบนี้ได้ครับ ถ้าทำเนื้อแบบนี้ได้ก็ เป็นอภิมหาเศรษฐีแล้วครับ ทำเนื้อความเก่ากายภาพการเปลี่ยนแปลง แบบนี้ได้นะครับ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอฝากนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ